ครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ครับ ยามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลัง 6 โมงพี่น้อง ครับ บ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องมาหายามมองคือเก่า ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง ครับ มาลุ้นมาชมนำบ่าวอ๋องเบิ่งว่าสิหมานบ่ หากินหาอยากคือเก่า ใส่มองคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิไปหาหยัง ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ขึ้นมาฮอดบ่าวอ๋องยืนแล้ว ครับ หลายเติบแล้ว ครับ มาลุ้นมาติดตามนำบ่าวอ๋องเด้อ มื้อนี้ว่าสิได้บ่ สิหมานบ่พี่น้อง ครับ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับ อันนี้ตอนนี้ก็ยามมาแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ถุงเรียบร้อย ครับ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ ภาพสิย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามอยู่ห้องครับ นี่บรรยากาศหนองพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ห้องพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ก็มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่เห็นบ่ ผลงานที่ได้พี่น้อง ตัวนี้แหบ่มีลูกพี่น้อง ตัวนี้แหมีลูก แหบ่มีลูกนี่บ่ค่อยถืกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมองลอยนะพี่น้อง ส่วนมากมันสิลอยอยู่ มันบ่ค่อยถืกดอกพี่น้อง ครับ เดี๋ยวบ่าวอ๋องสิปลดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มาสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ปลานิลครับพี่น้อง ปลดนี่ยากๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าปลามันพันแน่นอนพี่น้อง หมานครับ ปลานิลพี่น้อง งามๆ ครับ สวย ปลานิลนี่สิค่อนข้างปลดง่ายแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าตัวมันสิพอดีกับมองเลยพี่น้อง งามพี่น้อง มันนี้ปลานิลค่อนข้างหลายในจักหน่อยพี่น้อง หมานครับ หญ้ากับปลานี่ติดพอๆกันโลดพี่น้อง หลายอยู่ครับ วันนี้ก็สิค่อยๆไล่ปลดเอาครับพี่น้องเพราะว่า ปลามันตัวใหญ่แล้วมันปลดลัดหนามองบ่ได้ ครับพี่น้อง เต็มมองไอ้เนี่ยอยู่พี่น้อง ปลดบ่ทันหมดอยู่ ครับนี่ก็คือชุดแรกที่ปลดไป เห็นบ่พี่น้อง ชุดแรกที่ปลดไปครับ นี่ เดี๋ยวสิสรุปยอดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หวานสิหมานบ่ครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง ครับผม ผู้ใดมักคลิปหากินพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สิได้หายาหากินให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อ ไอ้ที่หาบ่ได้หาอิหยังดอกครับหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ครับเดี๋ยวค่อยมาปลดนำกันใหม่ครับ ต้องไกลครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกสักเฮ็ดหยังพี่น้องทอดแล้ว ปลดก็ปลดยากแน่พี่น้องเอ้ย ที่มองเลยก็บ่ได้เด้พี่น้องบ่มีใส่ได้มือหลังให้จี ต้องทะนุถนอมพี่น้อง บ่แม่นพื้นละ100 200เด้พี่น้อง พื้นละ100ก็มีอยู่ แต่ว่ามันบ่มีลูกจังซี้ เรียบพี่น้องปกตินี่รุ่นนี้นี่สิถือ7เส้น8เส้นพุ่นเลยขึ้น แต่ว่ามองคือบ่าวอ๋องว่านั่นล่ะพี่น้องบ่าวอ๋องสิใส่หย่อนๆเวลามันตัวใหญ่มาถือมันสิพันเลยพี่น้อง เลียนแบบ คายที่มันบ่มีลูกพี่น้อง มันสิหลุดเลยเด้พี่น้องปลดง่ายของเพราะว่า มันบ่ได้ติดหัวมันนะพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง ปลานิลน้อยหลาย สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแห่งความปลดยาก สวยงามพี่น้อง ตัวนี้เท่าใดบุล่ะ ก่อนสิปลดปลาก็ต้องเอาพวกไอ้เศษไม้เศษอันนี้ออกนำพี่น้อง ว่าซั่นมันสิพันมองอยู่จั่งซี้ล่ะ ไปใส่บัดหลังมันก็ยากพี่น้อง ถ้าเฮ็ดดีแล้วยามไปใส่มันก็ใส่ง่ายพี่น้อง ตัวนี้ก็กาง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 ก็แล้วเลยพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดหยังมันอีก งามครับ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ห้าตัวพี่น้อง ค่อยๆ ปลดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฟ้าวบ่ได้เลย มองขาดเบิด แต่บ่มีเงินซื้อ สามตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ใช้เวลาเหิงเติบพี่น้อง จีมองบ่ได้เดียว จีก็บ่มีใส่แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวสุดท้าย ครับเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับนี่คือผลสรุปหรือยอดสรุปเฮาที่เฮาได้มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายตัวอยู่ครับเกือบ30ตัวแล้วพี่น้อง ปลาตองไก่ตัวหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ครับ การหาอยากหากินของบ่าวอ๋องมื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นผลสำเร็จพี่น้อง ก็ได้อยากได้กินได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องในครอบครัวแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผมจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามในเด้อช่องน้อยๆของบ่าวอ๋องพี่น้องเอ้ย ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปในยังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ครับสวัสดีครับผม หมานๆครับ